จะต้องดูเลยไม่ให้ภัยมันเกิดเนี่ยเราจะป้องกันยังไง นะหนึ่งนี่คือในเรื่องของความรู้ความเข้าใจเรื่องอะไรต่างๆนี่คือพื้นฐานที่จะต้องไปสร้างความรู้ความเข้าใจให้พี่น้องนะครับแล้วก็อาจจะมี การปฏิบัติมีอะไรก็อันนี้ก็เขาก็จะไปคิดกันนะต้องป้องกันก่อนหลักการเนี่ยทำไงจะไม่ให้มันเกิดขึ้นนะครับทำไงไม่ให้เกิดขึ้นเช่นภัยจากท้องถนนเนี่ยที่ว่า ในเรื่องของรถนะครับ รถชนกันนะ รถชนกันอย่างเงี้ยนะเราจะมีทางป้องกันยังไงสาเหตุมันเพราะอะไรล่ะมันอาจจะเรื่องของหนึ่งเนี่ยไม่เคารพกฎจราจรไหม ดื่มสุราในเวลาขับไหมนะไม่ปฏิบัติตาม3ม2ข1รอไหมอะไรเงี้ยนะเราก็ต้องไปหาทางนะป้องกันให้มันเกิดขึ้นก็ต้องไปสร้างความรู้สร้างเข้าใจว่าสร้างความตระหนักอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เราต้องหาทางทำไงไม่ให้ป้องกันเกิดนี่วิธีการนี้คือสำคัญสุดเลยไม่ให้มันเกิดมันจบเลยนะถ้าทำได้ นะแต่นี่มันเกิด ถ้ามันเกิดมันไม่ไหวแล้วอย่างแผ่นดินไหวเนี่ยนะเราไปห้ามมันได้ไหมเนี่ย แผ่นดินไหวที่เชียงรายเนี่ยนะเมื่อ 2-3 เดือนเนี่ย 2-3 อาทิตย์เนี่ยมันไม่มีใครห้ามได้เนาะมันไม่ได้มันเป็นธรรมชาติภัยธรรมชาติมันเกิดตาม ปฏิกิริยานะตาม จุดอิ่มตัวของมันแล้วที่มันจะต้องเกิดมันก็ต้องระเบิดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ป้องกันมันแทบจะไม่ได้เลย นะครับในเรื่องของการป้องกันไม่ให้มันเกิดนะแต่มันเกิดแล้วเนี่ยเราต้องมานะครับ ต้องมาแก้ นะขณะเกิดภัยพอเกิดแล้วเราจะทำไง ให้มันสูญเสียน้อยที่สุดนี่คือเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องการ ใช่ไหมทำไงให้มันเกิดคนตายน้อยที่สุด นะเกิดประชาอพยพประชากรให้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ต้องคือหลักการของเราขณะเกิดภัยเราจะทำไง นะครับให้มันเกิดการสูญเสียน้อยที่สุดนะหลังเกิดภัย เราจะไปบูรณะซ่อมแซมไปอะไรยังไงอย่างเงี้ยนั่นคือหลักของพวกเราที่ต้องเรียนรู้นะครับในส่วนนี้ด้วยนะครับก็อยากเรียนว่า ตรงนี้แหละมันก็จะเป็นแนวทางนะครับของพวกเรานะครับ แนวของเราแล้วก็ เราเป็นอาสาสมัครเราต้องมีความรู้ต้องมีประสบการณ์ ที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือนะครับไม่ใช่ไปเข้าไปมั่วๆเนี่ยไม่ได้ <laughs> นะเราต้องมีทักษะมีการฝึกอบรมนะมีการฝึกฝน นะครับถึงจะได้ไปช่วย นะครับได้ทันเหตุการณ์และถูกต้องนะครับตามหลักวิชา นะครับผมก็อยากจะเรียนว่า ในภัยแต่ละครั้งแต่ละการเนี่ยนะครับอย่างเป็นตัวอย่าง นะครับที่ก่อให้เกิดความสูญเสียมากมายเลยเนี่ยซึ่งเราก็พยายามหลายฝ่ายพยายามแล้ว นะครับผมก็อยากจะขอยกตัวอย่างนี่ภัยตัวนี้เนี่ยเกิดขึ้นนะซึ่งผมเนี่ย นะเกี่ยวข้องหรืออาจจะอยู่ในเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกันเลยเนาะช่วงประมาณสัก3 เดือน 4 เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ ผม ผมเข้าไปกรุงเทพนะครับเข้าไปกรุงเทพจากขอนแก่นเข้าไปกรุงเทพเนี่ย นะออกจากขอนแก่นประมาณเที่ยงคืนนะก็ใช้ถนนสายมิตรภาพ นะครับเข้าไปคราวนี้ก็ไปในช่วงของก่อนจะเข้าโคราชนะครับก่อนเข้าโคราชประมาณ ตีกว่าละตีใกล้ตีสามแล้วตีสองตีสามแล้ว นะครับตีสองตีสามแล้ว นะผมก็ผ่านไปแยกสี่แยกแยกเนี่ย ผ่านได้ประมาณสัก5 นาทีนะประมาณนั้น พอหันมาที นะครับ ไฟด้านหลังลุก โทแบบช่วงเลยเกิดนะ ตกใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะพอผ่านไปแค่นั้นแหละก็คือในคืนนั้นเกิดเหตุก็คือรถทัวร์เนี่ยรถทัวร์ที่มาจากทางบุรีรัมย์หรือมาทางนั้นนะครับก็มาส่งผู้โดยสารเข้ากรุงเทพเข้าอะไรเนี่ยแล้วก็เป็นช่วงที่เช้ามืดเนาะตีสองตีสามนี่ยังนั่งคุยร้องเพลงกันอยู่ไหม นะทำอะไรกันอยู่ตีสองตีสามผู้โดยสาร นอนแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่รู้เรื่องเลย นอนก็หลับแบบสบายเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ปรากฏว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็คือรถพ่วง นะมันยูเทิร์นเลี้ยวกลับ นะ มันกลับแล้วกลับตัดหน้ารถทัวร์เนี่ย แล้วรถทัวร์นี่ก็มาด้วยความเร็วสูงเลย ในขณะที่ผู้โดยสารเนี่ยหลับไหลสลบสลายนอนหลับกันทั้งคันคิดดูมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นก็คือ ไฟก็ไหม้ทั้งคันเลยรถทัวร์เนี่ย ก็ดูแล้วน่าจะไม่เหลือสักคนเลยเนาะน่าจะหมดเลยทั้งลำเลยทั้งคันเลยเนี่ย เนาะแล้วก็ยังไม่รู้เลยกับตายก็ว่าถ้าตายคือตายกำลังหลับอะ <laughs> ตายกำลังหลับอะกำลังฝันบางคนกำลังฝันดีอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือ เกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่มากที่ตรงที่นั่นนะอันนี้ผมเพลิน นะครับเกี่ยวข้องนะครับ ไปปลายกับเหตุการณ์นี่คือเล่าให้ฟังนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเนาะนะครับก็ มันก็หลายอย่างนะเรื่องการอุบัติเหตุตรงนี้ นะครับมันก็ เกิดความสูญเสียนะมา ซึ่งความสูญเสียของญาติพี่น้องไม่อยากให้เกิดตายในขณะที่ไม่ได้รู้ตัวเลยนะยังนอนหลับอยู่เลยอันนี้ก็เล่าให้ฟัง สองนี่ก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์เป็นอะไรของเรา สองที่เกิดขึ้นในบ้านเราก็ใกล้ๆก็คือเมื่อกี้นี้ที่ปทุมธานีเนาะ ปทุมธานีเนี่ยเกิดอะไรเนาะ <laughs> เกิดอะไร อพาร์ตเมนต์หรือคอนโดน่ะที่ว่าถล่มลงมาเนี่ย6 ชั้น 7 ชั้น นะครับ นี่ก็เป็นภัยที่เราเกี่ยวข้องนะอปพรเนี่ยก็จะต้องเป็นส่วนหนึ่งละที่ต้องเข้าไปบูรณะเข้าไปช่วยเหลือเหตุการณ์ตรงนั้น นะครับแต่เข้าไปไม่ใช่เข้าไปยังไงเข้าไปต้องมีลีลามีท่าทางนะมีผู้นำมีอะไรเข้าไปนะนี่แหละนี่ก็อยากให้เห็นอุทาหรณ์นะว่า ไอ้ตึกถล่มที่ ปทุมนะครับนี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะที่ขณะที่กำลังสร้างนะครับอพาร์ตเมนต์ สร้างคอนโดอยู่เนี่ย 5-6 ชั้นอยู่ๆมันก็ถล่มลงมานะ มันถล่มลงมาเงี้ยแล้วแต่คนงานคนอะไรที่มันกำลังก่อสร้างอยู่อะไรอยู่นะตั้งหลายคนเกือบ20 คน นะ มันทำยังไงนะครับทุกคนก็โดน นะบาดเจ็บต่างๆกันแล้วก็มีติดอยู่ในอาคารซึ่งไม่สามารถออกมาได้เนี่ยนะครับ3 4 5 คนเนี่ย มันก็ติดอยู่ตรงนั้น นะครับพอติดอยู่งั้นเนี่ยแล้วก็ เอาสิหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยมันก็ต้องเข้าไปวางแผนเข้าไปช่วยเหลือทำไงจะคนออกมาให้เร็วที่สุดทำไงจะ บูรณะ ตรงนี้เหตุการณ์นี้ช่วยเหลือคนเจ็บนะคนที่ติดเนี่ยจะทำไงให้มันรอดนะ ทุกเวลาทุกนาทีมีค่าสำหรับเขา บางทีช่วยเหลือเขาช้าไป5 นาทีเนี่ยเขาตายแล้วแต่ถ้าภายใน5 นาทีนั้นเนี่ย เราได้รับการอบรมได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเนี่ย เขาก็อาจจะมีชีวิต รอดมาทันทีอย่างนี้นะครับนี่ก็คือความท้าทายของฝ่ายป้องกันฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยนะครับที่อยากยกตัวอย่างนะให้ท่านฟัง อีกอันหนึ่งได้ยกเป็นสังหรณ์นะครับเอาต่างประเทศบ้าง ต่างประเทศก็คือล่าสุดเนี่ยเมื่อกี้ ที่เกาหลีนะครับ ที่เกาหลีเนี่ยเกิดอะไรขึ้น นะครับเมื่อ 2-3 เดือน เนาะเกิดอะไรนอกเกาหลี <laughs> นะใครตอบให้ชื่นใจสักหน่อยตอบให้นายอำเภอชื่นใจหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น ที่เกิดเป็นโศกนาฏกรรมแบบมันไม่น่าเกิดแต่มันก็ต้องเกิดนะทำให้คนตาย 200-300 คน ไหนอปพลคนเก่ง ตัวแทนอปพลคนเก่งของชาติลุกขึ้นมาแบบสง่าผ่าเผยแล้วก็ตอบให้ฟังที่มันเกิดภัยอะไร ของเกาหลี ลุกขึ้นดิลุกขึ้นลุกขึ้นเพราะฉะนั้นอ้าว ปรบมือให้เพื่อนหน่อยนี่ นะเป็นเรือคล้ายๆว่าเรืออะไรนะเรือสำราญเรืออะไรทำนองนี้นะเขาขายเนี้ยแต่ว่าเผอิญเนี่ยมันเป็นเรือของที่เอานักเรียนเนาะ นักเรียนเนี่ยไปศึกษาดูงานไปทัศนศึกษา ใช้การเดินทางที่ทางทะเลเนาะทางทะเล ปรากฏว่าอาจจะเป็นความโชคร้ายนะของ นะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือว่า ทางกัปตันเนาะทางกัปตันแล้วก็ ทางเจ้าที่บนเรือเนี่ยก็ขาดความรับผิดชอบ ไม่มีประสบการณ์ขาดประสบการณ์ โดยเฉพาะตัวกัปตันเองเนี่ยนะครับขาดประสบการณ์ นะครับ กัปตันก็ต้องพาลูกเรือ พาเดินทางให้ตลอดรอดฝั่งให้ปลอดภัย นะครับซึ่งกัปตันเนี่ยต้องมีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ แล้วก็ต้องรับผิดชอบนะลูกเรือทั้งหมดนะที่อาศัยอยู่บนเรือแห่งนั้นเนี่ย คราวนี้มันเกิดเหตุการณ์อาจจะไม่คาดฝันเกิดขึ้นอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยโดยประสบการณ์น้อยนะครับยังไม่ถึงชั่วโมงบินของกัปตันเนี่ย นะครับอาจจะเกิดในเรื่องของ พายุเรื่องคลื่นนะเรื่องคลื่นทะเล เรื่องพายุเนี่ยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะประคับประคองเรือได้นะครับอาจจะนะทำให้เรือเนี่ยไป กระทบกับหินโสโครกอะไรทำนองนี้ นะครับก็ทำให้เรือลูกหลานเนี่ยของชาวญี่ปุ่นเนี่ยล่มนะเรือล่ม นะครับเรือล่ม เด็กก็อาจจะมาสัก400-500 คนมั้ง300-400 คนน่ะ นะครับเรือก็อับปางล่มไป คราวนี้ล่มในวิธีการช่วยเหลือเนี่ยนะในขณะที่มันล่มอะไรต่างเนี่ย นะครับมันไม่มีประสบการณ์เนาะไม่มีประสบการณ์ไม่มีอะไรก็ไม่รู้จะตัดสินยังไงนะ